คุยก็เลยคิดว่าเออประกันภัยพรบเนี่ยเราต้องซื้อทุกปีอยู่แล้วเราต้อง จ่ายทุกปีเพื่อนเราก็ต้องซื้อไม่เห็นต้องไปบังคับกันนะ ก็เลย มาลองทำดูครับขายซีดีไปด้วยนะ แล้วก็มาลองขายประกันภัยเคสแรกที่ได้ขายครับคือประกัน สองบวกเอเชียครับเออโอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ สมัครเดือนพฤษภาคมนะฮะ ประกันเคสแรกที่ได้ขายคือสองบวก นะสองบวกได้ค่าคอมสองร้อยกว่าบาทตอนนั้นฮะโอ้ดีใจมากเลยฮะเคสแรก สมัครเดือนแรกกลางเดือนได้ขายเลยนะฮะ ไปเปิดตัวว่าเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมอะไรต่างๆลองซื้อไหมเขาก็ซื้อเฉยเลย เพราะเขาลงบ่อยชนบ่อย นะครับก็ได้ขายสองบวกมอเตอร์ไซค์ค่าคอมสองร้อยกว่าบาท นะ สุดท้ายก็ตื่นเต้นดีใจมากครับ ได้ขายประกันภัยเคสแรกนะสองบวกนะ อ่าแล้วก็คราวเนี้ย ก็เลยเปิดตลาดเปิดธุรกิจขายซีดีไปด้วยนะครับแล้วก็ยังพูดยังคุยยังชวนคนไปเรื่อยครับ นะก็ไม่ได้หยุดชวนคน ชวนไปเรื่อย <coughs> นะครับก็ในที่สุด ก็ค่อยๆเก็บข้อมูลอันนี้คือเป็นการตลาดที่ผมทำเนี่ย จนผมขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยฮะคือจากการทำออฟไลน์ล้วนๆเลยนะ ออนไลน์ไม่มีเลยครับ ขึ้นหนึ่งได้เนี่ยออฟไลน์ล้วนๆนะ เพราะงั้นสองปีแรกเนี่ยขายอินคอมเนี่ยสนุกมากเลยฮะขายซีดีไปด้วยครับขายพรบประกันภัยไปด้วยครับ ขายยังไงครับซีดีเนี่ยนะเราเปิดหน้าร้านให้แฟนเฝ้าร้าน อ่าแล้วตอนเช้าบางวันเนี่ย ไม่เหนื่อยแล้วก็ออกไปตลาดตอนเช้าด้วยนะไปขายเช้าด้วยขายเช้าขายเย็นครับ ก็มีพื้นที่การตลาดเนี่ยที่เราไปประจำอยู่ประมาณเป็นสิบตลาดเลยนะ เพราะฉะนั้นสูตรผมเลยผมไปตลาดไหนปุ๊บเนี่ย ไปถึงปุ๊บผมก็ตั้งแผงตั้งโครงร้านซีดีไว้เนี่ยยังไม่ลงของนะ ตั้งแผงตั้งโครงไว้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ผมก็จะเดินไปเลยครับเข้าหาพ่อค้าทุกร้านเลย เข้าหาพ่อค้าทุกร้านนะครับเพื่อโอ้สติ๊กเกอร์ใคร เพื่อที่จะไปถามเขาว่านาแนะนำตัวเองเลยอ้าวพี่ ตอนนี้นอกเหนือจากที่ผมขายซีดีนะ ผมทำธุรกิจตัวนึงเพิ่มครับพรบประกันภัยครับอ่าซื้อกับผมนี่ผ่อนได้แล้วพี่ผมไม่พูดถึงส่วนลดเลยนะเพราะผมจะขายยินคอมนะเพราะเราเป็นพ่อค้ามาก่อนเราชอบงานขายขายแล้วได้ตังค์ขายแล้วได้เงินเราชอบ นะยิ่งเป็น ประกันภัยพรบไม่ต้องลงทุนเลย เปิดร้านซีดีลงทุนนะเป็นแสนนะ นะต่อร้านนะ ต้องซื้อของมาตุนไว้สต็อกสินค้า นะของหมดอ่าวันสองวันก็เข้าไปซื้อใหม่เวียนกันอยู่นั่นครับ นะซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป ต้องมีของในร้านให้เยอะครับจึงจะตอบโจทย์ลูกค้านะลงทุนแต่ละร้านเป็นแสนครับแสนกว่าบาทอย่างเงี้ย แต่พอเรามาขายพรบประกันภัยเอ้ยมันสุดยอดเลยไม่ต้องลงทุนเลยตั้งร้านเสร็จก็เดินเลยครับติดต่อพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเลยเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดส่วนใหญ่เป็นลูกค้าซีดีเราอะฮะ เพราะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนก็มีรถ แล้วสมัยก่อนเนี่ยนะประมาณที่ผมเริ่มทำประกันภัยมาเนี่ยก็ประมาณหกปีกว่าละ หกปีกว่าที่แล้วเราเริ่มทำเนี่ยคือคนยังดูหนังฟังเพลงเนี่ยยังเป็นแผ่น เอ็ม พี สาม อยู่นะ เออยังเป็นแผ่นซีดีในรถอยู่เลย นะ เราก็ ไปชวนพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาเป็นลูกค้าซีดีเราเนี่ยแหละ ให้มาซื้อประกันภัยกับเรา ซึ่งผมก็เวียนไปแต่ละตลาดไงฮะอย่างวันจันทร์ไปตลาดเอ่อท่าข้ามวันอังคารไปตลาดเทียนทะเลวันพุธตลาดเอ่อสแกงามวันศุกร์ตลาดบางกะดีวัน เสาร์ตลาดแสมดำยังเวียนไล่ไปนะครับจนพี่เจี๊ยบเนี่ยก็เป็นเจ้าของตลาดนัดที่ผมไปขายซีดีนี่แหละนะฮะเป็นทีมงานนะตอนนี้ว่าที่ระดับสองไล่ยอดระดับสองอยู่คาดว่าเดือนนี้น่าจะจบละ หรืออย่างช้าไม่เกินเดือนหน้าจบนะระดับสองก็เป็นไปเจอพี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นเจ้าของตลาดนัดมาเก็บตังเราตอนเช้าครับนะแล้วก็เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ด้วยนะทำตลาดนัดด้วยนะ นะ ผมก็ไปแบบนี้ครับและตลาดตอนเย็นอีก เรียกว่าตลาดที่เราเวียนไปขายซีดีนี่มีเป็นประมาณสิบตลาดและตลาดที่เสริมอีกประมาณรวมสิบกว่าตลาด เพราะงั้นเราไปตลาดไหนจะทำเหมือนกันหมดเลย นะคือตั้งร้านซีดีเสร็จ ยังไม่เอาของลงรอให้คนเริ่มเดินก่อนให้เอาของลง แต่ที่ตั้งร้านเสร็จเนี่ยเดินครับติดต่อพ่อค้า ที่ผมทำตอนแรกเนี่ย คือไม่มีนามบัตรเลยไม่มีโบชัวไม่มีนามบัตรครับสมัยหกปีที่แล้วเนี่ย ไม่มีทีมเพราะ upline ผมคุณบุญธรรมเดชหานระดับหนึ่งสองบวกตอนนี้ครับ ตอนนั้นท่านเลิกทำละ <laughs> ผมมาตอนที่เขาเลิก เนื่องจากว่า upline ผมคุณบุญธรรมเดชหานเนี่ยตอนที่เขาทำศรีกรุงเนี่ยเขาทำแค่ประมาณปีเดียว ซึ่งกลายเป็นตำนานในศรีกรุงก็ว่าได้นะ คือ upline ผมเนี่ยคุณบุญธรรมเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆรหัสสี่ร้อยกว่านะ นะสมัครศรีกรุงเสร็จทำเครือข่ายอื่นมาก่อน แล้วก็มีรายได้จากเครือข่ายอื่นเนี่ย พอสมควรนะก็คิดว่าอยู่ได้สบายแล้ว ก็มาทำศรีกรุง ทิ้งไว้ปีหนึ่งครับโดยที่มานั่งผ่าแผนวางแผนคุยกันว่าถ้าอยากมีรายได้ประมาณสักเดือนละห้าหมื่นแบบ passive income เนี่ยจะต้องมีคนประมาณเท่าไหร่เราก็มานั่งคุยกันกับทีมงานผ่าแผนกัน จนสี่ทุ่มห้าทุ่มอยู่ที่ศรีกรุงนั่นแหละเฮียศรีกรุงก็อยู่ด้วย ก็ต้องมีคนประมาณสักหนึ่ง พันคนน่ะนะเฉลี่ยซื้อกันเดือนละร้อยคันนะก็น่าจะมีค่า ใช้งานประมาณสักห้าหมื่นได้นะในวัน ข้างหน้าเนี่ยเขาต้องการเป้าแค่ห้าหมื่นนะฮะเดือนละห้าหมื่นก็อยู่ได้สบายแล้วกับธุรกิจเก่าที่มีรายได้ก็หลายหมื่น นะ ก็เลยคิดว่าอยากทำศรีกรุงทิ้งไว้เฉยก็ชวนคนเต็มที่เลยครับหนึ่งปีมีคนติดตัว upline ผมนะฮะไม่ใช่ผมนะสี่ร้อยคนสี่ร้อยกว่าคนหนึ่งปีนะ ตกวันละคนวันละคนกว่านะฮะนั่นคือ upline ผมนะโหดมาก ขับมอเตอร์ไซค์นะไปออกบูธไปออกตลาดเนี่ย upline ผมนะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วก็ครบหนึ่งปีมีทีมงานเป็นเก้าร้อยกว่าคน หนึ่งปีแตกเป็นเก้าร้อยกว่าคนนี่ upline ผมทำมาแล้วนะครับท่านบุญธรรมเดชหารระดับหนึ่ง สองบวกนะ ตอนนี้มาแบบเรียบร้อยนะ แล้วก็ครบหนึ่งปีก็หยุดครับ กลับไปอยู่ที่กาญจนบุรี และสิ่งที่เห็นคือครับใน ขณะที่เขาอยู่เนี่ยรายได้โตขึ้นเรื่อยๆนะค่าใช้งานตอนหยุดไม่ถึงหมื่นนะ แต่พอหยุดไป ค่าใช้งานโตขึ้นปีละหมื่นปีละหมื่นปีละหมื่นหมื่นกว่าสองหมื่น แล้วผมก็เพิ่งเริ่มมาทำ ไม่มีลายไม่มีลายกลุ่ม ก็ผมติดต่อคุณบุญธรรม ท่านเดียวครับถาม upline อย่างเดียวสมัยก่อนตรวจตลอเนี่ยยังสามารถขูดเลขคัสซีได้ค่ะ ผมนี่หาเลขคัสซีไม่เจอเลย นะ โทรถามคุณบุญธรรมบอกเลขคัสซีมันอยู่ตรงไหนคุณบุญธรรมบอกอ๋อเขาเขียนในเล่ม ยังไงอยู่หน้าขวานั่นแหละอยู่คัสซีตรงล้อหน้าตรงขวามันล้อหน้าคัสซีมันก็อยู่ มันอยู่ข้างหน้าล้อหรือข้างหลังล้อล่ะหรือตรงกลางล้อล่ะ รถเก่าๆด้วยหาไม่เจอ อ่ะ โอ้จนลูกค้าเนี่ย มองหน้าเราโอ้ผมไม่ทำแล้ว อันนี้เคสตรวจรถเคสแรกผมนะนะ ลูกค้าบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้ หาครึ่งชั่วโมงยังไม่เจออีกคัสซีนะโอ้ผมก็ขายหน้าเลยเฮ้ยนะคิดในใจอ่ะ หาเลขคัสซีไม่เจอ เพราะรถเรามันยังใหม่ไงมันไม่เคยไปตรวจสภาพ อ่าเราก็ไม่เคยไปขูดหมายเลขรถ ก็ขูดแล้วก็หาไม่เจอครับเลขคัสซีนะ ก็ โชคดีครับสนิทกับ เมียเขา ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยให้หน่อยนะ นะเสร็จแล้วก็ออกจากตลาดมาก็ขายของด้วยกันนั่นแหละนะ เนี่ยเขาบอกเลยทำเลยคุณไม่รู้ทำเลยนะ ก็เลยถามคุณมันทำมาแล้วขูดครับทีไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเอามาเลยเอางานมาก่อน ก็ให้แกะลายเอาสมัยก่อนยังสามารถแกะ แกะลอกลายกันได้ฮะเออตลอตรงนั้นนะฮะเขาเรียกว่าใบตรวจนอก นะรุ่นหลังก็คงไม่ทันกัน ก็ทำแบบนี้มาครับไม่รู้เรื่องหรอกครับทำแบบไม่รู้แล้วก็เน้นแต่ขายกินคอมนะเช้าขายซีดี เก็บลูกค้าตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าครับ นะ แล้วจะเล่าให้ฟังมาทำยังไงเสร็จแล้วกลางวันเนี่ยก็ วิ่งเข้าสีกรุงไปซื้อพรบซื้อประกันผมขายได้ทุกวันนะ <laughs> ขายพรบประกันภัยได้ทุกวันนะไม่มีวันไหนไม่ได้เข้าสีกรุงครับอันนี้เรื่องจริงเลย ก็ไปซื้อพรบ ต่อภาษีทุกวันซื้อประกันภัยทุกวันครับ นะ ขายกินคอมเนี่ยครับ บ่ายก็ออกตลาดนัด ผมก็จะนัดลูกค้าไงครับว่า ผมไปหลายตลาดใช่ไหมเข้าตลาดละ อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งครับไปครั้งหนึ่งตลาดนั้นก็จะนัดพ่อค้าแม่ค้าที่ประกันจะหมดในช่วงนั้นนะครับว่า อาทิตย์หน้านะวันพุธเจอกันนะครับทำประกันภัยนะเราติดต่อเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็นัดเขาว่าอาทิตย์หน้านะวันพุธมาเจอกันผมเข้ามาขายของที่นี่ ก็เตรียมเอกสารเตรียมเงินมาด้วยนะ เสร็จแล้วต่อพุธนี้พุธหน้ามาเอาแบบนี้ หรือถ้าอยู่ใกล้แล้วเข้ามาวันไหนบ้างผมก็จะนัดว่างั้นพ่อค้านะมาวันไหนเดี๋ยวต่อเสร็จเดี๋ยวเอาภาษีมาส่งเอาประกันมาส่ง กลางวันวิ่งส่งเย็นขายของ แต่เราจะพยายามนัดให้ตรงกับวันที่เราขายของครับจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายรอบแบบเนี้ย นะก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆจนขายแบบเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยระดับหกก็ขายได้นะ นะครับยังไม่ฟิตมากผมก็ขายระดับหกจนยอดสามเดือนได้แสนห้าขึ้นระดับสี่แล้ว ได้ขึ้นระดับห้าก่อน สมัยก่อนคือคุณอยู่ระดับหกเนี่ยสามารถขายกินคอมเนี่ย จนมียอดแสนห้าเนี่ย ในสามเดือนก็คือเดือนละห้าหมื่น ก็ขึ้นระดับห้าได้ แต่คราวเนี้ยผมก็ขายต่อไปอีกครับ จนมียอดสามเดือนได้สามแสน ยอดถึงระดับสี่มันขึ้นไม่ได้ครับเขาบอกต้องไปสอบในหน้าครับคุณไพโรจน์ถึงจะปรับระดับสี่ได้อ้าว เออขายมาปีกว่าๆเนี่ยนะครับ ขายมาปีกว่าจนยอดขายส่วนตัวไม่สร้างทีมเลยนะ ได้เดือนละแสน อ่าจนสามเดือนสามแสนขึ้นสี่ไม่ได้เสียดายหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้หมื่นหนึ่งว่าได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์แสนหนึ่งเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็ได้เพิ่มมาเท่าไหร่วะเนี่ย เดือนหนึ่งแสนกว่าบาทเพิ่มขึ้นมาตั้งพันกว่าบาทนะเนี่ย เสียดายหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ เลยต้องมานั่งอบรม มามาอบรม first step มาอบรม ต่ออายุเอมาอบรมติวสอบกันในหน้า นะ แล้วคราวเนี้ย มาอบรมเนี่ยโอ้โหผมมึนไปหมดเลยครับ ขายเก่งนะรู้แค่ว่าพรบราคาเท่าไหร่ประเภทสามสามบวกสองบวกราคาเท่าไหร่กฎหมายเรื่องอื่นไม่รู้เรื่องเลย <laughs> มันคุ้มครองเท่าไหร่วะพรบ ตายได้กี่แสนรักษาเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องครับรู้แต่ราคานะ อ่านี่แหละถ้าคุณจะขายได้คุณแค่รู้ราคาคุณก็ขายได้แล้วประกันภัยพรบมันง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องรู้กฎหมายเยอะหรอกเอาจริงๆถ้าคุณจะขายอ่ะ แค่คุณรู้ว่าพรบรถเก๋งเนี่ยหกร้อยสี่สิบห้าบาทเออคุณได้ค่าคอมเท่าไหร่ เพื่ออะไรครับคุณรู้ค่าคอมเพื่อจะรู้ว่าถ้าเขาต่อคุณจะลดได้กี่บาท อ่าอย่างเช่นระดับหกเนี่ยคุณพรบรถเก๋งเนี่ยหกร้อยสี่สิบห้าคุณได้ร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย คุณก็รู้แล้วเนี่ยว่าคุณจะลดเท่าไหร่ลดสี่สิบห้าบาทก็ยังเหลือร้อยกว่าบาทนะ เออ รถกระบะเก้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ค่าข้อต่อเราได้ค่าความสองร้อยแปดสิบ ลดไปเลยหกสิบเจ็ดบาทน่ะกันเองพี่ นะสำหรับพี่นะเก้าร้อยหกสิบเจ็ดผมให้พี่พิเศษเลยเก้าร้อยบาทพี่ พิเศษแล้ว อ่ากันเองรู้จักกันมานานนะโอ้ยลูกค้ายิ้มใหญ่นะดีใจได้ลดไปหกสิบเจ็ดบาท นะ เดี๋ยวก็ขายกินคอมมาอย่างนี้เรื่อยๆฮะ แค่รู้ว่าพรบราคาเท่าไหร่คุณได้ค่าคอมมิชชั่นกี่บาทคุณก็ลดเองไง นะ แล้วก็ ประเภทสาม รถเก๋งเนี่ยราคาเท่าไหร่สมัยก่อนขายเจ้าพระยาครับ นะ เท่าไหร่นะเจ้าพระยาพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะนะฮะแล้วก็ประเภทสามเจ้าพระยาสองพันหกร้อยห้าสิบมั้งตอนนั้นที่ขายนะ อ่าก็ขายเจ้าพระยาเพราะอะไรครับเจ้าพระยามีรถ ใช้ระหว่างไอ้มีรถรถเสียน้ำมันหมดมันลากฟรี อ่าเราก็เลยรู้สึกว่าชอบไงพ่อค้าแม่ค้ารถเสียอะไรมาลากให้ฟรี ก็ขาย